มาเลาะหัวเลาะสวน มาสวนลูกสาวบัดนี้โอ้ยปีกล้วยพุ่น บ่ได้มาดน ต้นยางต้นนี้ก็ใหญ่เลยตัวนี้ เห็ดบ่เกิดบ่น้อเห็ด เลาะหาเห็ด พอเห็ดปวกจักโมก็สิไข่ได้เนาะ มาเก็บบักเขียบมาเก็บบักเขียบ มีหมากบ่เลยบักเขียบก็ได้ มีหมากบ่บักเขียบทั้งนั้น ยามมาได้หอดสวนบักเขียบอยู่ ปีกล้วยปีน ฮาต้นยางต้นนี้ก็ต้นใหญ่แต่บ่มีเห็ดบ่นี่ บ่มีเห็ดปวกเกิดบ่น้อนี่ บ่ทันแก่อยู่ หาเลาะไร่เลาะนาเลาะหัวเลาะสวน หมากอีหยังนี่ เคยกินบ่พี่น้อง กินกินกิน อืมแซ่บแซ่บหวานหวานจมจม จมจมมันหวานมันจะกินหน่วยสุกมันเนาะ แต่น้อยๆมากินที่อย่างนี้ หน่วยสุกมัน ลองชิมดูสิ อืมแซ่บ สิแม่นอัน แมงไหม้มาลักกิน ปีกล้วยก็หลายหลายบ่ผู้มาตัด ตัดปีกล้วยไปไว้ทำไม ใส่หมกกันนะ ใส่หมกไก่เนาะ เออ โอ้ยเขี้ยบักถั่ว งามแต่บ่ได้มาโดนแล้วต้นยางต้น ยังไม่ได้หอดสวนมาเขียบอยู่ โอ้ยปีกล้วยเพิ่น ปีหนึ่ง สูงโพดเอาบ่ได้ เห็ดปวกออกได้ส่วนเห็ดปวกออกเขาเจ้าได้หลายหลาย มาสร้างบ่พอจักหมู่ได้เนาะ สิฟ้อนซะก่อน ฟ้อนซะก่อนจะเก็บ ถ้าพูดปีกล้วย หอดป้ากล้วยเลยได้บาทนี่ พูนป้ากล้วย ทั่วบ่เป็นหมากบ่เนาะนี่เนาะ โอ้ยจิละเก็บยอดถั่วไปตำไม่ยอดใหญ่แท้ ตำยอดบักถั่วนี่แซ่บสิเด้อ ตำใส่ใบบักขามอ่อนเนาะ มาพอเห็ดปวกเลยเนาะนี่เนาะ พูดปีหนึ่ง มันมีผู้มาดูแลสวน สวนลูกสาว ยากผัวเพิ่นก็มาบ่ได้ บ่สบายเนาะ จ้างเขาเจ้าดูแลให้ สวนกล้วยอุ้ย พุ่นน่ะห้อยเขาเจ้าตัดกล้วย ต้นนี้มันก็ขึ้นหลายยอดแท้ โอ้กล้วย เขี้ยหนึ่งมันมีจักหน่วยเลยเนาะเนี่ยเนาะหวีหนึ่งเนี่ย สองคู่สามคู่สี่คู่ ห้าคู่หกคู่ ขนาดปีไปปลายมันเนี่ย หวีปลายหวีขี้ลายมันได้นี่นะ หนึ่งสองสามสี่หวี ก็เจ้าตัดมันนี่ห้าสิบห้าสิบเขี้ย กล้วยหอมทอง กล้วยหอมทอง ตัด ไปแล้วสามชุดแล้ว พยายามเคี่ยวกล้วย ก็เจ้าสิเฮ็ด ไม้ค้ำไว้เนาะ ป้องกันมันหัก นี่ก็เฮ็ดไม้ค้ำตัวนี้โอ้เบ่งเต็มที่เลยหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าเขี้ยบ่ สองสามสี่ห้าหก เจ็ดเขี้ย หอมทอง เพียน สี่ร้อยห้าสิบต้น โอ้เขี้ยนี่หน่วยใหญ่เดี๋ยวพอตัดแล้วนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกหกเขี้ย ตัดทุกอาทิตย์ ทุกอาทิตย์